ค่ะมาสวัสดีค่ะ หมอลำสุวรรณ หมอลำบุญ หนูทองนี่ลูกศิษย์พ่อใหญ่เคนเทิงเป่าแค้นเทิงลำอันนี้กับลูกศิษย์พ่อใหญ่เคนอันนี้หมอลำคักๆอันนี้เป่าแค้นน้ำจักคนลูกสักคนไปใส่เรา แม่เลื่อนเอาแม่เลื่อนชัยภูมิมานำ อันนี้มาจากชัยภูมิมาก่อนโมฮะ อันนี้เอาปากลาไปเป่าแค้นซอยกันมาอีกใส่อีกล่ะเมื่อเราบ่ ฮะใส่ล่ะ ฮะ ล่ำเง่าแล้วก็เตยลูกล่ำเง่าแล้วก็เตยเอาเลี้ยงตะเปาเรื่องเป่าเรื่องเป่า ไปเป่าไกลๆพอเจ้าผลเรื่อง เอาให้เรื่องเป่าให้เรื่องเป่า เอาเตยรถบ่ เอาเตยรถบ่มันจังบ่ดุนที เอาลองจะก่อนเอานางอีหลาดลองก่อนลูกเอาลองก็มาเรื่องมาเป่า เป่าไปเป่าเป่าซอยกัน บ่แม่นเป่าซอยกันเพิ่นเป่ามาดุนเรารู้ตนกันแบ่งกันถึงตัว เป่าเป่าเป่า สั่นตัว
ฟังลำลองจักก่อนหนึ่งก่อนเนาะจังค่อยฟังลำเตยค่ะ
อีละถือแม่จะเป็นผู้ฟ้อน แต่ว่าฟ้อนดูฟ้อนไปฟ้อนมากกูยานเมื่อบ่ได้อยู่เด้อมือน่ะ ปฏิวก็จะคอยสิเมื่อน้ำเจ้าได้หรือบ่เด้อ หัวหน้า เอา หัวหน้าพุทธศาสนาเมืองร้อยเอ็ดเอ้ยขันลงหันบ่ได้พักเอาแค่มาหับเอาเด้อ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย ฟังหวยพรนำเสียงโยนโยน ฟังเอาเด้อพี่น้องเศร้าสะกดบันสะอื่นสีลำลอง ฟังเอาเด้อพวกพี่น้องฟังแล้ว แม่นมวนลายนวลได้ใน แล้วเพิ่นว่าโลกากวงพระองค์จากเสวยสุข แม่นพระองค์นิพพานป่าจากเข้าไปแล้ว พระองค์หนีไปแล้วเหลือพระธรรมไว้ปิดหมู่มีผู้คล้องอยู่เป่าน้ำเจ้าแม่นพระสงฆ์ พญาพิงคละหูทราบเรื่อง พระองค์จากนิพพานหนี พระมหากัสสปะนำเอาพระบรมบัตถีหลวงมาทั้งที เสี่ยวมาบรรจุไว้ในอุโมงค์บอนผู้กำพายคนบายได้รักษา อรหันต์ทั้งหาสิมาพานน้องหานหลวงพญาพิงคละเตียนเสนาทั้งปวงให้โกจีดีทาเพื่อปูซาอัฐิเจ้า พระบรม พ่อสิได้ส่วนแบ่ง สิบรรจุไว้สามแห่งจังลงมือก่อสร้างเตรียมพร้อมรถก่อเปง ส่วนไฟซ้ายไปสร้างกวมพระแท่นในที่โดยคู่หา เพิ่นได้เสด็จมาแต่พระสนบ่ท่านสินส่วนไฟยิ่งไอไปสร้างในสวนพึกาศาสตร์บนผลลากมากไม่เหลืองล้นลวดเงินหอม มีสนุมในพร้อมดังเก่งเวงหัวหน้าปู พญาพิงคละไอคอยอยู่ธาตุเชิงซุ้มสลับตอนนั้น บัดเปิดมาบัดเปิดมา